เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วทุกทุกวัน <laughs> เมื่อคราวที่แล้ว เดี๋ยว พูดถึงคา จิกิก่อน คาจิกิตอนนี้ กลายเป็นดีเปรสชันแล้ว ถล่มอยู่ทางภาคเหนือ จังหวัดน่านนี่น้ำไหลนองเลย ทุกปี <laughs> ทุกปีจะต้องท่วม แล้วก็จะไหลลงมาแพร่ อุตรดิตถ์ ต่อมายังสุโขทัย ตามลำดับมา แต่ว่าพอมาดีเป็นดีเปรสชันที่ จังหวัดน่านแล้ว ก็กลายอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ กำแพงเพชรรอด <laughs> ไม่ได้โดนกับเขาเท่าไหร่หรอก ก็ เป็นธรรมชาติ ไม่มีใครที่จะเก่งเกินเหนือธรรมชาติไปได้ นักวิทยาศาสตร์พยายามคิดค้นทุกอย่าง แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้อย่างธรรมชาติหรือเอาชนะธรรมชาติได้ ธรรมชาติเขามีกำหนดเวลาการของเขา ถึงเวลาอย่างตะวันขึ้นก็ต้องขึ้น ตะวันลงดินก็ต้องลงดิน ความจริงตะวันไม่ได้ตกดินแต่เราเรียกกันอย่างนั้นเพราะว่าเราคิดว่าสมัยก่อนนี้เราคิดว่าทำไม คิดว่าโลกนี้มันแบนนะโลกนี้มันแบน มองไปนี่มันแบนลาบไปอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วมันกลมเหมือนลูกกับมันเหมือนกับลูกมะนาวอ่ะ <laughs> สมมติเอาง่ายๆเหมือนกับลูกมะนาวลูกบอลนี่แหละ พอตะวันขึ้นทางนี้ อธิบายไม่ค่อยถูกนะปล่อยมัน <laughs> ปล่อยมาอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวจะอธิบายผิดเพี้ยนผิดตำราวิชาการเข้าไปอีก ก็ ไปสู่ที่ณ กุกุณทีเสร็จแล้วก็ฝั่งไปข้ามไปฝั่งขโนนซึ่งน้ำมันตื้นเขินพอที่จะเดินข้ามไปได้ ก็อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพระองค์จะต้อง ลำบากพระกายทรมานพระกายทั้งที่ทรงอาพาธจะต้องเสด็จไปปรินิพพานที่ กุสินารา นะ เมืองใหญ่ๆใกล้ๆอย่างเช่นมคธเอ่ย ราชคฤห์เอ่ย อะไรพวกนั้นทำไมไม่ไป มันมีเหตุอยู่3ประการ ประการแรกก็จะ เดี๋ยวลำดับเหตุการณ์ให้ฟังจะถูกหรือไม่ถูกไม่รู้จะลำดับเหตุการณ์ให้ฟังก่อน ลำดับแรกจะมีสุทัศนสูตร ซึ่งสุทัศนสูตรนี่เป็นใครเป็นอะไรอย่างไรเดี๋ยวจะมีอยู่ในเบื้องหน้าต่อไป และก็จะมี สุภัททะ ซึ่งเป็น ปัจฉิมภิกษุ ผู้บวชครั้ง องค์สุดท้ายเลยปัจฉิมภิกษุเป็นพระอรหันต์จะเรียนกรรมฐานต่อพระอรหันต์แล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์จะเรียนพระกรรมฐาน กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นปัจฉิมภิกษุเป็นภิกษุองค์สุดท้ายก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพาน อันดับที่สาม ก็คือ จะมีโทนพราหมณ์อยู่ที่นั่น โทนพราหมณ์เนี่ย มีความสำคัญอย่างไร ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็จะมีปรากฏอยู่ในเบื้องหน้าแต่เหตุสามอย่างสามประการนี้ที่มาเนี่ย ที่ไปที่เมืองกุสินาราไปมัลลกษัตริย์เนี่ยไปเมืองของมัลลกษัตริย์เนี่ย เพราะเหตุสามประการนี้อีกประการหนึ่งเพิ่มให้อีกนิดนึงก็คือ ถ้าหากว่าไป ปรินิพพานที่เมือง ของพระเจ้าปเสนทิโกศลพระเจ้า กรุงกบิลพัส ไปที่กรุงกบิลพัสไปที่กรุงราชคฤห์ไปที่กรุง เวสาลี มันก็จะเกิดเหตุการณ์อะไร เหตุการณ์ หวง พระบรมสารีริกธาตุขึ้นเพราะว่าไปอยู่ในเมืองใหญ่ มีอำนาจมากกว่าใคร ต่างคนต่างก็มีเมืองใหญ่ๆอยู่3 4 6เมืองอ่ะ อังคะมคธะ วักกะ จำไม่ได้ละ เมื่อก่อนท่องได้เป๊ะ <laughs> <coughs> ขออภัย เพราะอะไร ก็จะ เจ้าเมืองนั้นก็จะหวงพระบรมสารีริกธาตุอ้ายไม่ได้ใครจะมาแบ่งมาแย่งเอา พระบรมสารีริกธาตุจากเราไปไม่ได้เราไม่ให้ใคร เพราะพระองค์มาปรินิพพานที่นี่ เพราะฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุนี้จะต้องอยู่ที่เมืองของเราตกเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว เมืองอื่นก็จะแย้งว่าอ้ายเป็นไปได้อย่างไรพระพุทธองค์ทรงเสด็จพุทธดำเนินไปโปรด ถึงเมืองของเราด้วยเช่นกัน ประชาชนของเราเนี่ยออกบวชเป็นพระอรหันต์ เป็นพุทธสาวกของพระองค์ ก็ไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุนี้ก็จะต้องตกเป็นของเรา อีกเมืองนึงก็จะแย้งว่าเช่นนั้นได้ที่ไหน เราเคยสร้างมณฑปสร้างมหาวิหารให้ พระบรมสารีริกธาตุนี้ก็จะต้องตกเป็นของเรา เมื่อเจรจากันไม่รู้เรื่อง ความคิดเห็นไม่ตรงกันการพนันก็เกิดขึ้นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เมื่อเจรจากันไม่รู้เรื่องมันก็จะเหมือนกับเนี่ย แถวแถวชายแดนเรานี่แหละคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็จะเกิดการรบราฆ่าฟันกัน เลือดน้ำไหลนองปฐพี ทำให้ ผู้คนล้มตายไม่ดีแน่ พระพุทธองค์จึง ไปปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ที่มัลลกษัตริย์ ซึ่งต่อไปในภายเบื้องหน้า นั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปแต่ว่าตอนนี้เอาเรื่องนี้ก่อน เมื่อลำดับนั้นพระบรมครูก็เสด็จอุฏฐาการขึ้นสิริไสยญาติแล้วตรัสแก่พระอานนท์ว่าไปอานนท์ เราจะไปสู่สารวันแห่งมันพญามัลลราชกษัตริย์ อันเป็นที่แวะแล้ว แลไปสู่เมืองกุสินารามีอยู่ณฝ่ายฟากโพ้นแห่งแม่น้ำโน้น หิรัญวดีนาที ชื่อว่าหิรัญนทีวดี พระอานนท์รับพุทธฎีกาแล้วก็เสด็จกับพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมาก ไปลงข้ามหิรัญวดี ซึ่งมีน้ำตื้นอันตื้นเขินก็พอจะเดินข้ามกันไปฟากโน้นได้ ก็เสด็จไปสู่ บรรลุสาร วันอุทยานใกล้เมืองกุสินาราธานี นาราราชธานี จึงมีคำปุจฉาเนี่ยอย่างที่สงสัยฉะไหนพระศาสดาจึงเสด็จพระพุทธดำเนินด้วย มหันอุตสาหะแหมเขาเรียกว่ามหันอุตสาหะก็คืออุตสาหะอย่างมากอ่ะเพราะพระองค์อ่ะอาพาธอยู่ทรงอาพาธอยู่ มาถึงเมืองกุสินารานี้ มิได้เสด็จไปปรินิพพานในที่แห่งอื่นนั้นด้วยเหตุอันใดวิสัชนาว่าตอบว่า พระสัพพัญญู มิได้เสด็จไปปรินิพพานที่อื่นเฉพาะไปปรินิพพานณเมืองกุสินาราก็จริงเพราะ เหตุทรงพิจารณาเห็น ซึ่งเหตุสามประการคือทรง พระพุทธโอใคร่ครวญคุ้นคิดในใจว่า ถ้าตถาคตไปปรินิพพานที่อื่นอันว่าเหตุจะบังเกิด แห่ง มหาสุทัศนสูตรนั้นก็จะไม่มีอ๋อนี่เห็นไหมมหาสุทัศนสูตรก็จะไม่มี แต่ว่ามันจะมีตอนไหนอย่างไรคอยติดตามในเบื้องหน้า เบื้องว่าตถาคตไปปรินิพพานที่เมืองกุสินารานี้จะได้เทศนามหาสุทัศนสูตรมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมาก จะได้สดับก็จะเชื่อในผลทาน จะกระทำการกุศลต่างๆ กับ ประการหนึ่ง นี่ประการหนึ่งเอา11 นาทีเข้าไปแล้วเนาะ เอาไว้วันพรุ่งนี้ ค่อยมาพบมาเจอกันใหม่ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร